กาแฟค่ะท่าน
กาแฟอะไรครับหอมจัง
นี่เป็นกาแฟพิเศษที่สั่งมาเพื่อท่านโดยเฉพาะเลยนะคะ ตอนที่ไปดีลักซ์ครั้งก่อน ดิฉันจำได้ว่าท่านชอบกลิ่นนี้ค่ะ
ช่างสังเกตนะหนู
พูดถึงการประชุมครั้งก่อนแล้วเนี่ย การควบรวมกิจการยังมีเรื่องต้องแก้ไขอีกค่ะ ก็เลยอยากเสนอให้ท่านช่วยดูอีกนิดค่ะ
เพิ่งเช้าอยู่เลย จะรีบทำงานไปถึงไหน
นี่ ดิฉันเอาไฟล์มาด้วยนะคะ ขอลงในเครื่องท่านหน่อยสิคะ พอดีว่าลืมเอาโน้ตบุ๊กมานะคะ เปิดเครื่องให้หน่อยสิคะท่าน จะได้เอาไฟล์นี้ลงค่ะ
รู้ไหมว่ากาแฟนี่หอมมาก หอมทั้งกาแฟ หอมทั้งกลิ่นน้ำหอมของหนูเลย อ่ะ มาลงไปได้เลย เป็นไง ไหน ขอดูหน่อยซิว่า present ออกมาเป็นยังไง
อันนี้ค่ะท่าน
คุณลุงครับ
เฮ้ย พูดพร่ำมาทำไมฮะ
คือผม จะมาบอกคุณลุงว่า คุณบุเรศมาถึงแล้ว
ให้เขาไปรอที่ห้องประชุมเดี๋ยวตามไป
เอองั้น เดี๋ยวดิฉันขอตัวไปเตรียมของที่ห้องประชุมก่อนนะคะ
ฉันมีเรื่องที่จะแจ้งเธอสองคน เรื่องบุญรันนาตั้งแต่นี้เป็นต้นไปบุเรศจะเข้ามาทำงานกับเรา
ทำงานกับเรา ในตำแหน่งอะไรครับคุณพ่อ
ยังไม่มีตำแหน่งอะไรหรอก แต่ว่าตอนนี้บริษัทรับเหมาในเครือดิลักษ์ฉันเป็นคนถือหุ้นใหญ่ และบุเรศจะเข้ามาทำงานตรงนี้แล้วก็ฝึกงานไปด้วย
ตำแหน่งเด็กฝึกงานใช่ไหมครับ
ยังไงผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับถือว่าผมเป็นน้องคนสุดท้อง
อ๋อไม่ไม่ ที่นี่เราจะไม่นับเรื่องอาวุโส แต่เราจะวัดที่ความสามารถแล้วก็วิสัยทัศน์ ฉันดูประวัติเธอแล้วนะบุเรศ น่าสนใจมาก
ครับ แต่ ยังไงผมก็ต้องศึกษาเยอะครับท่าน
อย่าถ่อมตัวเลย เธอเนี่ยเป็นคนหนุ่มที่สมบูรณ์แบบมากไม่ว่าจะเป็นชาติตระกูลฐานะหรือว่าความรู้ บางคนเรียนสูงระดับด็อกเตอร์ แต่ไม่มีทักษะในการบริหารไม่มีศิลปะในการพูดโน้มน้าวจิตใจคน บางทีเขาก็อาจจะเหมาะแค่สอนเด็กตามมหาวิทยาลัยเท่านั้น แต่นี่มีอีกประเภทหนึ่ง คนบางคนเนี่ยการศึกษาดีสุภาพเรียบร้อยดูน่าเชื่อถือ แต่เป็นคนเจ้าเล่ห์ แล้วข้างในเนี่ยกลวงโบมากคนพวกนี้ไม่น่าสนับสนุนเท่าไหร่ บุเรศเธอต้องตั้งใจทำงานมากๆศึกษางานมากๆพยายามทำตัวเองให้เป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วไว้แล้วเธอจะมีอนาคตอย่างเธอเนี่ยน่าลงเล่นการเมืองมากเลยนะ เสียดายนิดเดียวเรารวมกิจการกันช้าถ้าไม่อย่างนั้นคนอย่างเธอต้องได้เป็นลูกเขยฉันแน่ <laughs>
หากคำว่ารักมันร้ายกับ